ถึงขั้นนี้แล้ว อันนี้ครับข้างซ้ายเลเวล4ข้างขวาเลเวล7นะครับ เอาละครับเอาละครับ ข้างขวาเป็นไงครับ เป็นไงครับเลเวล7ไม่อยากเล่นจังเลย ครับซูมมาหานิดนึงครับ ขวากับขวา โคตรเมฟ โอ้ยเอาละ ป๋าบักลี่เราของเลยว่า7โคตรเมฟอ่ะเอื้อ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  มาดูคนเจอ landscape ครับ landscape hard ครับ landscape hard landscape hard กับ landscape normal ไม่อันนี้ hard ไงต่อไปก็เป็น maximum โอ้ข้างซ้ายข้างซ้ายดีครับข้างขวาเลือดแดงแล้วครับ เอ๊จะหมดแล้วเลือดอ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว อย่าพูดอย่างนั้น โอ้ เพลงครับเล่นเพลงเลยว่า7ดูแรงครับ คน พอแล้วครับ